กลมอุดรูดอยู่ โอ้ย แล่นไปทางนอก เอาเลย กินอิ่มแล้วเริ่มบ่อยากนั่งนำเนาะ วนออกวนเข้าแล้วพี่น้อง กระรอกน้อยลงหลายพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นบ่อยู่ เพิ่นบ่อยู่เป็นกลุ่มเป็นก้อนนะ กำลังเริ่มทยอยเข้ามา เฮ้ย ขี้ตกใจ มาแบบบ่ย้านเลยเพิ่น นุ่งรองเท้าใหม่ เอ๊ะ เฮ้ย บ่อยู่ ไปอย่างเดียว บ่ยอมนั่งนำเฮาพี่น้อง เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าครับ บ๊ายบาย